ครับที่เห็นตรงไปทางกอไผ่นะครับ นั่นคือแม่น้ำยม ครับถ้ามองเห็นก็เข้ามาที่ล้นตลิ่งจากแม่น้ำยมเข้ามาจนถึงจุดนี้ติดถนนอยู่ ครับระดับน้ำแม่น้ำยมเอ่อขึ้นสูงก็เลยมาท่วมนาข้าวบริเวณนี้ นะครับ ในส่วนอีกด้านหนึ่งของถนนนะครับ ซึ่งน้ำยังไม่ข้าม นะครับ ก็เห็นเป็นน้ำเจิ่งไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจาก ตำบลหนองสโหนและตำบล เนินปอ ซึ่งก็ไหลมาจาก อำเภอไทรงามและวชิรบารมีของจังหวัดกำแพงเพชรและ จังหวัดพิจิตรกับน้ำก็จะมารวมกันที่นี่ ตอนนี้สถานการณ์ที่หนักที่สุดมีอยู่3ตำบล คือตำบลสามง่ามตำบลหลังนกและกำแพงดินครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำยม ครับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือน้ำในแม่น้ำยมมีระดับสูงขึ้น และน้ำจาก จังหวัดกำแพงเพชรไหลมา ซึ่งก็จะมาไหลมาลงแม่น้ำยมที่ตำบลลังนก ก็ทำให้น้ำมา ไหลลงที่นี่แล้วก็ ไม่สามารถจะไหลลงแม่น้ำยมได้เพราะระดับน้ำในแม่น้ำยมสูงกว่า
สองวันที่ผ่านมา
ก็เลยท่วมขัง
2 วันที่ผ่านมาเจอนกเต็นเป็นยังไงบ้างครับพายุโซนร้อนนกเต็น
ก็ ที่ผ่านมาก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมสูงขึ้นประมาณ3 เซน นะครับ ซึ่งเดิมก็สูงอยู่แล้วก็เลยทำให้เอ่อท่วมถนน ซึ่งขณะนี้ก็ได้ ดำเนินการเอากระสอบทรายมากั้น เพื่อจะได้เร่งเก็บเกี่ยวข้าวที่ยัง เกี่ยวได้ ก็สภาพที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าน้ำได้ท่วมขังมาก่อนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาซึ่งก็ได้ประกาศภัยไปแล้ว นะครับ ทางอำเภอก็ได้รายงานขอความช่วยเหลือไปทางจังหวัด ทางจังหวัดพิจิตรก็ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ และได้จัดสรรงบประมาณมาช่วยแล้วเป็นจำนวน 1 ล้านบาท ซึ่งในขณะนี้นะครับก็เกิดมี ไต้ฝุ่น หรือดีเปรสชันนกเต็นเข้ามาอีกลูกหนึ่ง ก็มาเสริมสถานการณ์ซ้ำให้หนักขึ้นนะครับ ก็ จะต้องรายงานขอความช่วยเหลือไปอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหน้ำมันเลยวะ ไอ้อันนี้เกี่ยวแล้วนะเนี่ย
ไอ้ตัวนั้นติดสามง่าม